อัปเดตประกาศฉบับที่ 2 ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบ 24-26 กุมภาพันธ์ 67 เรามาดูกันเลยว่ามีจังหวัดไหนจะได้รับผลกระทบบ้าง ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ในช่วงวันที่ 24-26 กุมภาพันธ์ 67 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑล และภาคตะวันออกจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ขอให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรของท่านไว้ด้วย และระวังอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวันและเวลาดังกล่าวค่ะ เรามาดูจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบกันเลย วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 67 ภาคเหนือได้แก่อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานได้แก่เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ โคราช ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 67 ภาคเหนือได้แก่น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานได้แก่เลย หนองคาย หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกได้แก่นครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคกลางได้แก่สุพรรณ ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี อยุธยา กรุงเทพ และปริมณฑลค่ะ ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 67 ภาคเหนือได้แก่สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานได้แก่เลย หนองคาย หนองบัวลำภู ชัยภูมิ และโคราช ภาคกลางได้แก่กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี และฉะเชิงเทราค่ะ ก็ติดตามประกาศให้ฟังเรื่อยๆ นะคะ ท่านที่อยากโทรสอบถามกรมอุตุโทรได้เลย 1182 ตลอด 24 ชั่วโมง คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ